โอ้ งามเลยวะ ไม่สิบาท
อุ๊ย ตรงมากเลยอะ
สไลด์เหรอ
ไม่อยากเชื่อเลยอะดูฉันเขียน
เอาแล้ว
ตรงมะละกอเห็นไหมว่าฉันมีเลข9แล้วมี9ขึ้นไหม เห็นไหมตรงเนี้ยที่หนูเขียนนะ9อ่ะ แล้ว
ตรงเก้าเลย
เหมือนจะมี7มาตามมาด้วยไหมเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ 7ด้วยเลย7 7 7 7 7จริงด้วย
สอง
ไม่
ไม่สองก็สาม
ข้าง
973
เมื่อกี้มัน7
973เอาแบบนี้นะ
ทุกคนคะเมื่อกี้มันจะมีห่างต่อจากเลข9เป็นเลข7ทุกคนเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะมีอยู่นะคะและทีนี้มันเป็นเลข3มาตบท้ายค่ะ
ไปไม่ห่างแล้ว มันออก93เต็มแล้วล่างนะ
ไม่ใช่แต่เราก็ต้องมีต้องติดไว้ก่อนเพราะว่าคือมันเป็นเลขที่เหมือนว่าเทวดาอาจจะให้เรานะคะตอนนี้มันยังมีอยู่เห็นไหมคะ เห็นไหมมีเส้นแดงๆที่ต่อจาก3กับ7 3กับ3กับ9คือเป็นเลข7นะคะทุกคน
เอาก็แกบอกว่า
อุ้ย
น่าเนี่ยโอเคถูกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ฟัง ทุกคนเงียบ1
3แล้ว
2เงียบ3 4 5
อะไร
ท่านให้5นะคะทุกคน
ก่อนขึ้นเท่าไหร่ก่อนขึ้น
ท่านให้5ค่ะ